ท่านผู้ฟังอย่าลืมกดติดตามช่อง อยากฟังต่อด้วยนะครับ ตอนที่ 219 การจู่โจมภูมิอากาศ เมื่อเขากล่าวออกไปทั้งท้องพระโรงก็ตกอยู่ในการสนทนาอย่างระเบงเซ็งแซ่เมฆก้อนเดียวจะคลี่คลุมทั้งจักรวรรดิสันตินิรันดร์ได้อย่างไรไม่น่าเป็นไปได้แต่มันเกิดขึ้นแล้วบัดนี้ จักรวรรดิสันตินิรันดร์มีเขตแดนอันกว้างใหญ่วัดจากเหนือลงใต้ได้ 90,000 ลี้จากตะวันออกไปตะวันตกได้ 80,000 ลี้กระนั้นทั้งอาณาเขตก็ยังถูกปกคลุมไปด้วยหิมะตกที่โปรยปรายลงมาตลอด 6-7 วันติดต่อกันนี่เป็นสิ่งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ ผู้ฝึกวิชาเทวะมีความสามารถเรียกลมเรียกฝนแต่พวกเขาทำได้เพียงเรียกลมและฝนให้โปรยปรายลงมาในพื้นที่ ล็อกพวกเขาไม่มีทางควบคุมเวทมนต์ที่สามารถคลี่คลุมทั้งจักรวรรดิสันตินิรันดร์ได้แต่ทว่านี่มิใช่ภัยพิบัติธรรมชาติทางใต้ของแม่น้ำทองคำนั้นน้อยครั้งจะมีหิมะตกและยิ่งเป็นไปไม่ได้ที่จะมีห่าฝนหรืออากาศหนาวทางตอนใต้ของแม่น้ำหยงสี่ฤดูของที่นี่มีแต่ความร้อนอบอ้าวไม่ต่างกัน ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะมีหิมะหากว่านั่นยังไม่พอ หิมะนี้ถึงกับถล่มใส่ทั้งจักรวรรดิในเวลาเดียวกัน จักรพรรดิเอี้ยนเฟิงกระแอมไอเพื่อสยบเสียงของเหล่าขุนนางเสนาบดีเกษตรอาจจะมีขุนนางหลายคนที่ไม่เข้าใจความร้ายแรงของสถานการณ์นี้เจ้าจงอธิบายให้พวกเขาฟังเสนาบดีเฒ่าผู้หนึ่งก้าวออกมาจากแถวเขานั้นเป็นเสนาบดีเกษตรของจักรวรรดิสันตินิรันดร์และบริหารจัดการการเกษตรทั้งภาคพื้นจักรวรรดิเขาโค้งคามนับแล้วกล่าวฝ่าบาทและขุนนางทั้งหลายภัยพิบัติหิมะนี้มิได้ส่งผลกระทบต่อการเก็บเกี่ยวผลผลิตในหมู่บ้านทางเหนือในเมื่อพวกเขาล้วนแต่คุ้นชินกับการฝ่าฟันผ่านฤดูหนาวและได้เตรียมตัวอย่างพรักพร้อมแล้วประเด็นสำคัญคือทางใต้หลังจากหิมะครั้งนี้หมู่บ้านทั้งหลายทางทิศใต้ก็คงจะถูกแช่แข็งกันหมดสิ้นเมื่อปีถัดไปมาถึงทางใต้คงไร้สิ้นผลผลิตให้เก็บเกี่ยวเสนาบดีงบประมาณรีบถามทันทีเสนาบดีเกษตรทางใต้นั้นเจ้าหมายถึงส่วนไหน ทุกๆพื้นที่ทางใต้ถัดจากแม่น้ำทองคำเป็นเต้นตันขุนนางทุกๆคนสูดลมหายใจหนาวเหน็บแม้แต่ชินอมู่ก็ตระหนกตกใจเขามีแผนที่ภูมิประเทศของจักรวรรดิสันตินิรันดร์แม่น้ำทองคำมีแหล่งกำเนิดจากแดนโบราณวินาศและไหลทอดยาวมาจากทิศตะวันตกยันทะเลตะวันออกของจักรวรรดิยาวหลายหมื่นลี้เขตแดนทางตอนใต้ของแม่น้ำทองคำนั้นกินพื้นที่ถึง2 ใน 3ของแดนดินจักรวรรดิสันตินิรันดร์ นี่หมายความว่าอาณาเขต2 ส่วน 3ของจักรวรรดิจะไม่มีผลผลิตให้เก็บเกี่ยว นี่มัน ฝ่าบาทข้าคิดว่าพวกเราคงต้องขนส่งอาหารคนและปศุสัตว์จากทั่วแว่นแคว้นไปยังแดนใต้เพื่อเตรียมการบรรเทาทุกข์เสนาบดีฝ่ายในก้าวออกมาจากแถวและโค้งคำนับแดนใต้เพิ่งผ่านศึกสงครามดังนะนอจึงมีหลายเมืองชนบทที่ต้องการสิ่งบรรเทาทุกข์ข้าเกรงว่าธัญพืชและอาหารที่นั่นคงหมดสิ้นไม่เหลือแล้ว ดังนั้นข้าจึงขอทูลให้องค์จักรพรรดิโปรดส่งธัญพืชและอาหารจากแดนเหนือลงไปช่วยเหลือผู้คนจากภัยพิบัติ เสนาบดีเกษตรถอนหายใจสำหรับตอนนี้เราคงขนส่งอะไรไปไม่ได้ใต้เท้าอาจจะยังไม่ทราบว่าสงครามได้ทำให้ธัญพืชและอาหารของเราหมดสิ้นไปและถูกส่งกระจายไปทุกที่แล้วหากว่าเราส่งธัญพืชและอาหารไปยังแดนใต้ในตอนนี้ก็มีแต่จะถูกผู้คนที่อดอยากหิวโหยกินเข้าไปหมดถ้าอาหารเหล่านี้หมดสิ้นก็จะไม่เหลือเมล็ดพันธุ์ที่จะใช้เพาะปลูกอีกต่อไปเมื่อฤดูใบไม้ร่วงมาถึงพวกเราก็จะไม่หลงเหลือสิ่งใดใต้เท้าเสนาบดีฝ่ายในหากว่าผู้คนที่หิวโหยไม่เหลืออะไรให้กินพวกเขาก็จะเริ่มกินเนื้อคน หรือว่าพวกเราจะต้องปล่อยให้ผู้คนในแดนใต้อดอยากไปอย่างนั้นหรือเสนาบดีเกษตรกล่าวอาหารบรรเทาทุกข์จะถูกส่งไปทางใต้แต่เราจะต้องจำกัดปริมาณพวกเราเพียงส่งไปให้พวกเขาพอประทังชีวิตจริงๆแล้วมียุ้งฉางขนาดใหญ่หลายแห่งในแดนใต้แต่พวกมันล้วนเป็นของตระกูลใหญ่มากอิทธิพลหากว่าเราจะไปแตะ ธัญญาหารที่พวกเขาเก็บกักไว้ข้าเกรงว่าอาจจะยิ่งงอกระตุ้นให้ผู้ประสบภัยพิบัติทั้งหลายลุกฮือขึ้นมาก่อกบฏฝ่าบาทสีหน้าจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงมืดครึ้มและกล่าวข้าจะลองคิดหาวิธีเกี่ยวกับธัญญาหารที่ตระกูลใหญ่มากอิทธิพลมีอยู่ในมือพวกเจ้ากล่าวต่อเถอะ นอกจากแดนใต้ก็ยังมีภัยพิบัติใหญ่อีกลูกที่แขวนอยู่เหนือหัวพวกเราเสนาบดีเกษตรกล่าวแดนเหนือนั้นปกติก็หนาวอยู่แล้วในช่วงฤดูหนาวแต่ปีนี้มันหนาวเหน็บยิ่งกว่าเดิมข้าพบว่ามีชาวไร่ชาวนาจำนวนมากที่ออกไปตัดไม้มาทำฟืนให้ความอบอุ่นเป็นเหตุให้ป่ามากมายถูกโค่นจนเหี้ยนเตียนขนาดแดนเหนือซึ่งทนทานต่อความหนาวถึงกับต้องโค่นต้นไม้มากมายท่านคงนึกภาพสถานการณ์ของแดนใต้ออกหากว่าต้นไม้ในแดนใต้ถูกตัดโค่นจนหมดน้ำป่าไหลหลากแผ่นดินถล่มและอุทกภัยก็จะเกิดขึ้นตามมาอย่างไม่สิ้นสุด ภัยธรรมชาติสามารถเป็นเหตุของภัยจากน้ำมือมนุษย์และภัยจากน้ำมือมนุษย์ก็สามารถเป็นเหตุของภัยธรรมชาติแต่ทว่าหากเราไม่ปล่อยให้ผู้ประสบภัยตัดโค่นต้นไม้มาทำฟืนนอไฟข้าเกรงว่าผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนจะหนาวจนถึงตายเมื่อเวลานั้นมาถึงครอบครัวหลายครอบครัวคงตายกันยกบ้านจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงปล่อยลมหายใจลึกยาวและขุนนางแห่งสภาราชสำนักก็เงียบกริบเงียบเสียจนได้ยินเสียงเข็มหล่นหากว่าพวกเขาไม่ตัดโค่นต้นไม้มาทำฟืนชาวไร่ชาวนาก็จะถูกแช่แข็งจน ตายและหากว่าพวกเขาตัดโค่นต้นไม้ก็จะเกิดภัยธรรมชาติอย่างอื่นตามมาภัยหิมะได้ทำให้จักรวรรดิมหือมาอยากจักรวนดิสันติสันติรัฐอยู่ในสถานการณ์ที่ยากจะตัดสินใจเสนาบดีเกษตรกล่าวต่อประเด็นสำคัญก็คือพวกเราไม่รู้ว่าเมฆบนฟ้านี้จะยังก่อตัวอยู่อีกนานแค่ไหนหากเมฆทะมึนสลายไปภายในไม่กี่วันข้างหน้าพวกเราก็จะสามารถบรรเทาความเสียหายให้ต่ำที่สุดได้แต่หากว่าไม่ทั้งจักรวรรดิก็จะตกอยู่ในอันตราย ข้าเข้าใจจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงทิ้งตัวลงไปดูไร้เรี่ยวแรงบัดนี้ขุนนางที่รักของข้าทั้งหลายคงเข้าใจความร้ายแรงของสถานการณ์แล้วใช่ไหมเร็วๆนี้มีคนบางกลุ่มทรยศและก่อกบฏข้ายังคงไม่กังวลและไม่ได้ใส่ใจเท่าไรข้ารู้ว่าพวกเขากระเสือกกระสนไปก็เท่านั้นและสุดท้ายก็จะถูกราชครูและขุนนางที่รักทั้งหลายกำจัดปราบปรามแต่ทว่าภัยหิมะคราวนี้และเมฆก้อนนี้กำลังจะทำลายชะตาของสันตินิรันดร์ ขุนนางที่รักทั้งหลายพวกเจ้ามีวิธีแก้ปัญหาหรือไม่ขุนนางบุนอและบูทั้งงมดตอก็อยู่ในความเงียบงันแม้แต่ความสามารถอันสูงล้ำอย่างพวกเขาก็มีอาจเป่าเมฆและละลายหิมะทั้งหมดได้จักรพรรดิเอี้ยนเฟิงมองไปยังขุนนางของเขาและรู้สึกทั้งโกรธแค้นและกระวนกระวายในใจเมฆแค่ก้อนเดียวมันจะฉีกกระชากจักรวรรดิให้เป็นชิ้นๆทำลายความเพียรพยายามกว่า100 ปีของพวกเขาเชียวหรือ ขุนนางบุญคนหนึ่งกล่าวข้าคิดว่านี่เป็นเพราะการปฏิรูปของราชครูได้ทำให้สวรรค์พิโรธจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงเดือดดาลขึ้นมาทันทีลากเขาออกไปตัดหัวขุนนางบุญผู้นั้นรีบคุกเข่าลงแล้วร้องด้วยเสียงทั้งหมดที่ตนมีฝ่าบาทสวรรค์มีกฎของสวรรค์และการปฏิรูปของราชครูหมายเปลี่ยนแปลงกฎสวรรค์ ดังนั้นสวรรค์จึงพิโรธผู้คนมากมายจะต้องรับเคราะห์ความพิโรธของสวรรค์โดยมิอาจทำอะไรได้ฝ่าบาท พวกเจ้าจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงฝินเฟินกริงเป็นเจ้าเข้าภัยพิบัติปกคลุมจักรวรรดิของเราอยู่เดี๋ยวนี้แล้วแต่พวกเจ้ายังชมชอบใส่คล้ายผู้อื่นด้วยความเท็จอีกหากว่าเขาไม่ถูกประหารเดี๋ยวนี้หรือจะต้องให้ข้างอมือด้วยตนเอง องครักษ์ในท้องพระโรงลากขุนนางบุญบุญผู้นั้นออกไปเสียงร้องของชายผู้นั้นห่างไปทุกทีจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงเดินไปมาด้วยความกระวนกระวายข่มระงับโทสตนข้าต้องการข้าราชบริพารที่รู้จักทำงานไม่ใช่วันๆเอาแต่ใส่คล้ายผู้อื่นการปฏิรูปนี้เป็นความประสงค์ของข้ามิใช่ความประสงค์ของราชครูหากว่าสวะ ระพิโรธก็คงพิโรธต่อข้าและหมายจะทำให้คาดนอทุกอราชคอรุณะนอเปนอคุณอนางผู้ปียอมความสามารถอย่าว่าแต่500 ปีแม้แต่ 2,000 ปีก็ยากจะเสาะหาคนเยี่ยงเขาสักหนึ่งคนพวกเจ้าจงคิดอ่านวิธีแก้ไขให้แก่ข้าหากว่าพวกเจ้านึกอะไรไม่ออกเลยสักสิ่งก็ไม่ต้องกลับบ้านและลืมไปได้เลยเรื่องฉลองปีใหม่ ฝ่าบาททำไมไม่เอาเมฆไปเก็บไว้ที่อื่นล่ะเสียงหนึ่งเอ่ยถามจากในท้องพระโรงในเมื่อท่านไม่อาจขับไล่ไปได้ทำไมไม่แค่เก็บกักมันเอาไว้สายตาของขุนนางทุกคนหันไปมองดูผู้ออกความคิดเห็นสายตาของจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงก็จับจ้องลงไปที่เขาที่แท้ก็คือเสนาวังเสนาวังมีความเห็นอันสูงส่งจะเสนอแนะทำไมไม่แบ่งปันให้พวกเราได้รู้เสียหน่อยล่ะฉินมู่กล่าวข้าเคยเห็นสมบัติวิเศษอย่างขวดน้ำเต้าไฟในกองทัพอันทหารทั้งหลายใช้เก็บกักไฟแท้สมาธิเมื่อถึงเวลาศึกสงครามพวกเขาก็จะปลดปล่อยไฟที่เก็บกักอยู่ในนั้นและเม อือถงบรมเยียวยาพลั้งพลาดในการหลอมปรุงยาทำให้ทั้งมหาวิทยาลัยจักรวรรดิเป็นอัมพาตอธิการบดีคนก่อนก็ได้ใช้ขวดน้ำเต้าเพื่อเก็บกักยาสลบเหล่านั้นออกไปช่วยเหลือมหาวิทยาลัยจักรวรรดิเอาไว้ได้ข้ากำลังคิดว่าหากเราสามารถใช้สมบัติอย่างขวดน้ำเต้าเก็บกักเมฆดำพวกนี้จะได้หรือไม่จักรพรรดิเอี้ยนเฟิงมองไปยังแม่ทัพแผนสวรรค์และถามแม่ทัพฉินเจ้าคิดว่านี่จะได้ผลไหมแม่ทัพแผนสวรรค์มีแซ่ฉินนามเจียนเขาเป็นผู้นำของแม่ทัพทั้งหลายและยังเป็นผู้นำตระกูลของตระกูลฉินแห่งเมืองหลวงอันยิ่งยงเขาก้าวออกมาจากตอ มำแหน่งและกล่าวฝ่าบาททว่าเราไม่มีขวดน้ำเต้าไฟในกองทัพมากพอที่พวกเราใช้คือน้ำเต้าต้นจื่อเถิง หนึ่งที่จะส่งให้กับกองกำลังหงแดงอันกระจายไปทั่วแดนดินมีขวดเช่นนั้นอยู่1 ล้านขวดทั่วทั้งจักรวรรดิและจำนวนเพียงเท่านี้คง เก็บกักเมฆดำได้เพียงพื้นที่มณฑลเดียวด้วยมณฑลอันมากมายในจักรวรรดิจึงไม่อาจพึ่งพิงเพียงน้ำเต้าไฟของกองทัพฉินมู่กล่าวขึ้นมาแม้ว่าไม่มีขวดน้ำเต้าในกองทัพมากพอแต่จักรวรรดิก็มีขุนนางเจ้าหน้าที่มากมายที่ฝึกเวทมนต์และมีตระกูลทรงอำนาจเต็มไปด้วยยอดฝีมือในสภาราชสามนักก็มียอดฝีมือเกลื่อนกลาดด้วยพระราชโองการจากองค์จักรพรรดิท่านสามารถสั่งให้ทุกคนหลอมสร้างสมบัติที่ใช้สำหรับเก็บกักเมฆดำบนท้องฟ้ากำลังคนมากมายขนาดนี้ผู้ว่าการชนบทผู้ว่าการเยาและผู้ว่าการใหญ่ทั้งหลายที่มีวรยุทธ์สูงก็จะสามารถรับผิดชอบพื้นที่ในปกครองของตนได้ทั้งยังมีผู้เยี่ยมยุทธจากกองทัพไปเสริมกำลังในทุกๆพื้นที่เราก็น่าจะสามารถกำจัดเมฆทมึนได้เกือบหมดจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งคงจะยากเสียนาออยที่จะขับเคลื่อนผู้ฝึกวิชาเทวะทั่วทั้งจักรวรรดิเพื่อกำจัดเมฆร้ายนี้มีผู้ฝึกวิชาเทวะพเนจรมากมายในยุทธจักรที่ไม่รับคำสั่งจากสภาราชสามนัก ดังนั้นพวกเราจึงต้องให้ฝ่าบาทลงมือทำด้วยพระองค์เองแสดงตัวอย่างแก่โลกล่าฉินมู่กล่าวหากฝ่าบาทออกไปจากเมืองหลวงท่องไปยังทุกจังหวัดและมณฑลเพื่อกักเก็บเมฆมืดปวงชนทั้งหลายก็ย่อมจะทำตามท่านขุนนางบุญบูเกือบทั้งหมดมองตากันไปมาหากว่าจักรพรรดิออกจากเมืองหลวงไปเก็บเมฆดำตามท้องที่ซากทัพของสามนักต่างๆก็อาจจะฉวยโอกาสนี้ลอบสังหารเขาในเมื่อการก่อกบฏของพวกเขาเพิ่งถูกปราบปรามไป ราชครูสันตินิรันดร์ไปต่อสู้ที่แดนโบราณวินาศและถูกซุ่มโจมตีเป็นผลให้เขากลับมาด้วยความล้มเหลวหากว่าจักรพรรดิจะออกจากเมืองหลวงเขาคงต้องผจญกับการลอบสังหารทุกรูปแบบขณะที่คนอื่นๆกำลังจะก่อเล่าอย่างใดอย่างหนึ่งจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงก็ตาเป็นประกายแล้วแย้มยิ้มจริงสิขุนนางฉินเจ้ามีความคิดอื่นใดอีกไหมในการจัดการภัยพิบัติหิมะครั้งนี้ ภัยพิบัติหิมะเกิดขึ้นแล้วและข้านั้นจนปัญญาที่จะทำสิ่งใดฉินมู่กล่าวข้าเคยได้ยินประโยคว่าหนทางของนักบุญคือการยังประโยชน์แก่วิถีชีวิตคนทั่วไปด้วยผู้ฝึกวิชาเทวะมากมายในโลกล่าหากวาดวงตะวันโผล่ออกมาและสลายหิมะตกท่านจะต้องใช้ผู้ฝึกวิชาเทวะทั้งหลายออกไปช่วยละลายน้ำแข็งในหมู่บ้านที่ถูกแช่แข็งพวกเขาต้องช่วยปลูกพืชพันธุ์และธัญพืชอีกครั้งหากวัชพืชงอกเงยขึ้นมาก็ต้องเอชิยอผู้ฝึกวิชาเทวะให้ช่วยถอนวัชพืชออกหากว่ามีแมลงศัตรูพืชระบาดก็เชิญผู้ฝึกวิชาเทวะมากำจัดแมลงหากว่าเกิดความเสียหายจาก น้ำแข็งกัดเชิญผู้ฝึกวิชาเทวะใช้เพลิงไฟขจัดน้ำแข็ง ฝ่าบาทนี่คือคำพูดของมารร้าย ขุนนางบุญคนหนึ่งก้าวออกมาจากแถวด้วยร่างสั่นเทิ้มจากความโกรธจัดฝ่าบาทสิ่งที่สนังกล่าวเป็นเท่นทักย้อนคล้ายของมารร้ายนี่จะบ่อนทำลายประเทศชาติและทำร้ายปวงชนเขาต้องงอถูกประหารเลยเดี๋ยวนี้จักรพรรดิเอี้ยนเฟิงแย้มยิ้มประโยคที่เขากล่าวถูกต้องเป็นอย่างยิ่งทำไมมันถึงกลายเป็นถ้อยคำของมารร้ายไปได้นั่นมิใช่ถ้อยคำที่บ่อนทำลายประเทศชาติและทำร้ายปวงชนเสียหน่อย แต่ กลับเป็นถ้อยคำอันเป็นคุณซึ่งงอจะเยียวยาชาติบ้านเมืองและช่วยชีวิตปวงชนตำแหน่งของเจ้าถูกเพิกถอนจงกลับบ้านไปและไตร่ตรองตนเองขุนนางฉินเจ้ายังมีแผนการดีๆอื่นๆอีกไหมฉินมู่ครุ่นคิดแล้วกล่าวฝ่าบาทสามารถให้เสนาบดีปกครองน่านฟ้าเฝ้าสังเกตการภูมิอากาศในทุกพื้นที่ช่วงปีไหนที่มีน้ำท่วมพอวกเราสามารถเก็บกักน้ำฝนในสมบัติวิญญาณอย่างขวดน้ำเต้าได้ช่วงปีไหนที่มีพายุพวกเราสามารถเก็บกักลมไว้ในสมบัติวิญญาณพวกเรายังสามารถเก็บกักไต้ฝุ่นสายฟ้าทุกๆอย่างในภูมิอากาศเพื่อใช้สอยเองได้หากว่าเรา ประสบเดือนปีอันแห้งแล้งเราสามารถปลดปล่อยน้ำฝนและหากว่าเราสู้รบกับประเทศอื่นๆพวกเราสามารถปลดปล่อยลูกเห็บหิมะสายฟ้าและทอร์นาโดด้วยวิธีนี้เราสามารถควบคุมภูมิอากาศของเราและโจมตีประเทศอื่นไปพร้อมๆกันได้ภัยพิบัติหิมะที่เกิดขึ้นณบัดนี้แทบอจะทำลายจักรวรรดิอันเกรียงไกรอย่างสันตินิรันดร์แล้วหากทักษะเทวะโจมตีภูมิอากาศถูกช่วงใช้ใส่ประเทศศัตรูอาณาจักรใดจะต้านทานรับไหว ฝ่าบาทการควบคุมภูมิอากาศเป็นการท้าทายกฎสวรรค์นั่นคือถ้อยคำของมารร้ายขุนนางบุญอีกคนก้าวออกมาแล้วโขกหัวคำนับซ้ำแล้วซ้ำอีกจนเลือดไหลออกหน้าผากอนนี่คือถ้อยคำของมารร้ายอย่างแท้จริงและจะทำลายล้างจักรวรรดิของเราฝ่าบาทรีบสั่งประหารมารร้ายแห่งฝ่ายมารตนนี้ด้วยเถิด เจ้าถูกถอนออกจากตำแหน่งจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงโบกมือแล้วแย้มยิ้มหากว่าเจ้าไม่มีความคิดอ่านก็อย่าพูดเหลวไหลใส่ คล้ายเสนาวังจะมีประโยชน์อะไรที่ข้าจะจ่ายเงินเดือนให้เจ้าทุกๆเดือนเมฆหิมะนี้ต่างหากที่กำลังทำลายล้างจักรวรรดิของข้าทหารลากเขาออกไปเสนาวังพูดนั้นง่ายกว่าทำเจ้าจงติดตามข้าไปช่วยบรรเทาทุกข์ฉินมู่ลังเลแล้วกล่าวด้วยละอายนิดๆข้ายังต้องกลับบ้านไปฉลองปีใหม่ข้าสามารถแนะนำผู้คนที่สามารถช่วยเหลือฝ่าบาทได้จักรพรรดิเอี้ยนเฝองอหัวเราะร่าด้วยเสียงอันดังและรู้สึกราวกับเมฆมืดในหัวใจของเขาถูกปัดเป่าไปจนสิ้นเขาโบกมือตกลงนั่นก็ใช้ได้เหมือนกันข้าต้องการคนใช้สอยจำนวนมากในตอนนี้และหากผู้คนที่เจ้าแนะนำนั้นมีประโยชน์จริงๆข้าก็จะตบรางวัลให้เจ้าสมกับความชอบเจ้านครเวสถานใจลัทธิมารฟ้ากำลังจะแทรกซึมเข้ามาในสภาราชสำนักแต่จะว่าไปตอนนี้ข้าก็เป็นเทวราชลัทมารฟ้าและก็ได้แทรกซึมเข้าสภาราชสำนักตั้งนานแล้วเจ้าลัทธิหนุ่มคนนี้รู้จักประจบสร้างความชอบราชครูไม่อยู่ในราชสำนักแค่ไม่กี่วันเขาก็ฉวยโอกาสฝังคนของเขาเข้าไปหากว่าราชครูไม่อยู่ไปอีก 2-3 ปีข้าเกรงว่าแม้แต่จักรพรรดิก็คงกลายเป็นส่วนหนึ่งของลัทธิมารฟ้า แต่ราชครูหายไปไหนกันแน่นะเขาออกไปท่องเที่ยวกับฮูหยินตั้งนาน นมไม่มีใจแวะกลับมาเลยสักนิดในเวลาที่เรื่องใหญ่ปานนี้ปะทุขึ้น 1. ต้นจือเถิงต้นวิสทีเรีย ท่านผู้ฟังอย่าลืมกดติดตามช่อง อยากฟังต่อด้วยนะครับ ตอนที่220เรื่องร้ายไม่รู้จบ เมฆนี้ใหญ่พออ่านและก็ไม่ได้ใหญ่มากพอเมฆและหิมะในจักรวรรดิสันตินิรันดร์เหมือนกับคำเตือนเสียมากกว่าในทิศตะวันตกบนเขาพระสุเมนอันยิ่งใหญ่บนยอดเขาทองคำอันวัดใหญ่ฟ้าคำรามตั้งตระหง่านมันตั้งอยู่สูงลิ่วเหนือชั้นเมฆยูไลเท่ามองไปทางเขตแดนจักรวรรดิสันตินิรันดร์เขาสามารถเห็นดวงตะวันฉายส่องด้วยแสงทองเจ้อจ้างมันทำให้เมฆก้อนใหญ่เท่าผืนมหาสมุทรสะท้อนแสงบาดตาเป็นพิเศษ การครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์อันยาวนานของวัดใหญ่ฟ้าคำรามพวกเราเคยเป็นประจักษ์พยานต่อการโจมตีภูมิอากาศเช่นนี้มาก่อนใต้อาสนะของยูไลมีโพธิสัตว์เอทัคคะและอรหันต์ยืนเรียงรายอยู่มากมายและกำลังรับฟังคำพูดของเขา การโจมตีภูมิอากาศนั้นยังกว้างใหญ่ไพศาลยิ่งกว่าครั้งนี้มันมาพร้อมกับหิมะหนักและเมฆมืดทะมึนอันคล้ายคลึงกันผู้คนไม่มีหนทางเลี้ยงชีวิตเป็นผลให้เกิดภัยพิบัติซ้ำแล้วซ้ำเล่าต่อกันมาอีกหลายปีไม่รู้ว่าผู้คนทั้งหลายต้องตกตายไปเท่าไรในครั้งนั้นเอทักขกูไปนามพระสูตรจักรพรรดิโหยโหให้ต่อยุคอันว่างเปล่าในปิดกอพุทธมาและพลิกไปที่หน้า 1367 หลวงจีนที่มีรอยคิ้วขมวดกังวลประดับหน้าตลอดเวลาลุกขึ้นและเดินจากไปเพียงแวบหนึ่งเอทักขกูผู้นี้ก็นามพระสูตรหนาหนักมาและพลิกไปที่หน้าอันอยู่ไล่เท่าบอกเขายุคอันว่างเปล่าปีจักรพรรดิโหยให้ที่ 6420 เกิดการเปลี่ยนแปลงในภูมิอากาศหิมะตกลงมาถึง30วันเมฆคลี่คลุมแดน800,000ลี้ไม่เห็นดวงตะวันผู้คนอดอยากมีอยู่ทั่วไปจนร้ายผุดขึ้นทุกหย่อมย่าจักรพรรดิโหยให้สั่งให้เหล่าเทพดาและราชามังกรออกไปกำจัดพวกมันปีจักรพรรดิโหยให้ที่ 6430 อุกกาบาตร่วงลงมาจากฟากฟ้าดาวตกถล่มพื้นณพิภพราวกับน้ำท่วมภูเขาไฟระเบิดเป็นหมื่นลูกพื้นดินสถานเกิดรอยแยกลึกบนผืนพิภพเป็นพันมหาสมุทรแห้งเหือดปีถัดมาดวงตะวันหายวับไปไร้แสงจากสุริยันจันทราเบื้องหลังอยู่ไหลเท่าจิตใจของอาจารย์ยากจนและคนอื่นคนอื่นสั่นสถานอย่างมิอาจควบคุมได้พวกเขาร้องออกมาอยู่ไหลนี่คือ แดนโบราณวินาศยูไลเท่าหันศีรษะกลับไปและมองไปยังดินแดนกว้างใหญ่ไพศาลอันอารยธรรมล่มสลายเบื้องหลังเขาพระสุเมนม้วนคัมภีร์โบราณนี้บันทึกห้วงเวลาสุดท้ายของอาณาจักรทพยดาแห่งแดนโบราณวินาศหิมะหนักและเมฆดำทะมึนเป็นเพียงคำเตือนแรกเท่านั้นทว่าคำเตือนครั้งนี้มาเร็วกว่าที่ข้าคาดคิดเอาไว้ทั้งเร็วกว่าและเบากว่าดูเหมือนว่าสิ่งที่จักรวรรดิสันตินิรันดร์กำลังทำจะทำให้ใครข้างบนนั้นจับตามอง อาจารย์ยากจนผู้เที่ยงแท้เถียนและคนอื่นๆผงะไปและพวกเขาก็พึมพำแดนโบราณวินาศ หากจักรพรรดิต้องการสยบภัยพิบัติครั้งนี้หนทางเดียวคือหยุดยั้งการปฏิรูปโดยพลันและศิโรราบวิงวอนขออภัยโทษจากสวงสวรรค์และประชาราษฎร์ของเขาอยู่ไหลเท่ามองออกไปด้วยสายตาอันลึกล้ำมิเช่นนั้นภัยพิบัติหิมะนี้จะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นยังจะมีภัยภูมิอากาศอันน่าหวาดสยองกว่านั้นตามมาอีกและจะมิใช่เพียงหมีและเมฆครึ้มมันจะมีทั้งพายุดาวตกภูเขาไฟระเบิดแม่น้ำและมหาสมุทรแห้งเหือดสุริยันจันทร์ซาสาบูสูรนี่คือสวรรค์พิโรธความเกรี้ยวกราดของสวงสวรรค์ที่ผู้คนต้องแบกรับนี่มันมากเกินไป ยูไลรัชทายาทสันตินิรันดร์ส่งคนมาขอเข้าพบท่านยูไลเท่าอึ้งไปเล็กน้อยจากนั้นก็เผยยิ้มรัชทายาทผู้นั้นยังคงอุตส่าห์มาหาข้าเชิญเขาขึ้นมา ดังท่านบัญชายูไลเท่าแย้มยิ้มแก่หลวงจีนทั้งหลายที่ห้อมล้อมเขาและกล่าวรัชทายาทนี้ค่อนข้างเลิศล้ำเหนือธรรมดาและเขาอาจจะเป็นผู้กอบกู้โลกจักรพรรดิอาจจะดื้อรั้นดันตะแบงกับวิธีทางของเขาแต่รัชทายาทนั้นไม่เหมือนกันคนส่งสารของเขามีค่าพอที่จะพบปะภูเขาหยกว่างคุณหลุนแห่งสำนักเต่าเรียกว่าสวงสวรรค์หยกว่างอันเหมือนกับโลกมิติอันเพียบพร้อมสมบูรณ์ในตนเองสี่ฤดู บนภูเขานั้นประดุจฤดูใบไม้ผลิตลอดเวลาและไม่ต่างอะไรกับแดนศักดิ์สิทธิ์ของเซียนผู้วิเศษไม่ได้ไปกว่าเขาพระสุเมรุเลย เมฆที่คลี่คลุมทั้งจักรวรรดิสันตินิรันดร์นั้นร้ายแรงอยู่แต่ไม่ถึงกับอันตรายจนเกินไปนับว่าเล็กน้อยเมื่อเทียบกับภัยพิบัติที่ทำลายล้างแดนโบราณวินาศเจ้าสามนักเต๋าเท่ากล่าวแก่นักพรตทั้งหลายแห่งสามนักเต๋าด้วยน้ำเสียงอันไม่ช้าไม่เร็วสามนักเต๋าเรานั้นต่อต้านการปฏิรูปของจักรวรรดิสันตินิรันดร์มิใช่เพื่อรักษา ผลประโยชน์ตนเองแต่เพื่อเต๋าการปฏิรูปนั้นทำลายกฎเกณฑ์และหลักการจำนวนมาก ดังนั้นมันจึงถูกชะตากำหนดให้ล้มเหลวน่าเสียดายที่ความรู้ของราชครูสันตินิรันดร์นั้นตื้นเขินและเขาไม่เข้า ใจความน่าหวาดสยองที่กำลังตามมาสายตาของเขาลึกซึ้งแต่เขามีบรรยากาศแห่งความสงบนิ่งใจเย็นเมื่อเขากล่าวอย่างแช่มช้าเมื่อครั้งนั้นสมัยที่ราชครูสันตินิรันดร์ยังเยาว์เขามาที่สามนักเต๋าเพื่อเข้าพบข้าข้าเห็นได้ว่าเขามีความโดดเด่นเหนือธรรมดาและข้าก็คาดหวังกับเขาไว้สูงยิ่ง ดังนั้นข้าจึงอนุญาตให้เขาอ่านคัมภีร์สืบทอดของสามนักเต๋าเราหวังว่าเขาจะมีความสำเร็จสูงส่งให้อนาคต ส่วนอคติของสามนักนั้นข้าโยนมันทิ้งไปไม่คิดสำหรับยอดอัจฉริยะระดับข้าย่อมแน่อยู่แล้วที่ข้าจะไม่สนใจการแบ่งเขาแบ่งเราของแต่ละสามนักและช่วยฝึกฝนเสริมสร้างเขาอย่างสุดฝีมือข้าเมื่อเขาได้กลายเป็นราชครูสันตินิรันดร์ความคาดหวังของข้ากลับกลายเป็นผิดหวังทำไมเพราะว่าเต๋านั้นก่อรูปขึ้นมาตามอย่างธรรมชาติยอดฝีมือทั้งหลายแห่งสามนักเต๋านั่งฟังอย่างเงียบเชียบ เต๋าก่อรูปขึ้นมาตามอย่างธรรมชาติพวกเราผู้ฝึกเต๋าจึงเรียกลมเรียกฝนได้แต่เรามิอาจเปลี่ยนลมเปลี่ยนฝนและมิอาจเปลี่ยนแปลงธรรมชาติและเต๋าอันยิ่งใหญ่ ข้านั้นมิได้มีอคติต่อลัทธิมารฟ้าหรอกนะในทางตรงข้ามข้านับถือพฤติการบางอย่างของพวกเขาเป็นอย่างยิ่งแต่ทว่าหนทางของพวกเราแตกต่างกันทำไมเช่นนั้นเจ้าสามนักเต๋าส่ายหัวเต๋าก็เกิดจากธรรมชาติแต่ลัทธิมารฟ้ากลับหมายจะใช้เต๋าเปลี่ยนแปลงธรรมชาตินี่คือความแตกต่างที่หนักหนาสาหัสที่สุดระหว่างสามนักเต๋าเราและลัทธิมารฟ้านี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ลัทธิมารฟ้าถูกเรียกว่ามารนักพรตทั้งหลายแห่งสามนักเต๋าสถานใจตันหยางจือกล่าวข้าได้สังเกตตอนที่ศิษย์ลัทธิมารฟ้าใช้เวทมนต์ย้ายเมฆแผ่ฝนในยามแล้งพว ก็เขาก็จะทำให้ฝนตกและเก็บเงินทองจากชาวนามีบางคนที่ใช้เวทมนต์ควงเกลียวในการเจาะบ่อน้ำแก้ปัญหาผู้คนไม่มีน้ำดื่มบางคนก็ใช้ไฟแท้เพื่อหลอมสินแร่สกัดโลหะออกมาหลอมตีเป็นอุปกรณ์การเกษตรเพื่อค้าขายมีแม้กระทั่งศิษย์ลัทธิมารบางคนที่เรียกเก็บเงินจากชาวนาเป็นค่าตอบแทนการล่าสังหารสัตว์ปีศาจลัทธิมารฟ้านับว่าสวนกระแสธรรมชาติอันเป็นแหล่งกำเนิดเต๋าเปลี่ยนแปลงธรรมชาติเจ้าสามนักเต๋ากล่าวใช้วิถีวิชาและทักษะเทวะเพื่อคนธรรมดาสามัญนนั้นเป็นการเปลี่ยนแปลงธรรมชาติทำลายธรรมชาติเปลี่ยนแปลงและทำละ ให้ธรรมชาติคือการเปลี่ยนแปลงเต๋าอันยิ่งใหญ่และทำลายเต๋าอันยิ่งใหญ่คำสอนของลัทธิมารฟ้านะ นอ ผิดพลาดพวกเขาจึงได้แต่เข้าสู่หนทางมารอีกคำสอนของเขาคือการกระทำอย่างตรงตามจิตคิดและไหลตามกระแสธรรมชาตินี่หมายความว่าปล่อยให้ความปรารถนาและกิเลสพลุ่งพล่านโดยไร้ควบคุมทำสิ่งต่างๆตามอำเภอใจหากนี่ยังไม่นับว่าเป็นคำสอนของมารร้ายต้องเลวร้ายขนาดไหนถึงจะนับว่าเป็นมารร้ายล่ะเขาถอนหายใจแล้วกล่าวราชครูสันตินิรันดร์นั้นพัวพันกับลัทธิมารฟ้าอย่างถลาล่าเกินไปนั่นเป็นเหตุให้เขาใช้อุดมการณ์ของลัทธิมารฟ้ามาจัดการประเทศมหาภัยพิบัติอันแดนโบราณวินาศได้ประสบกำลังจะมาถึงจักรวรรดิสันติรัน และนี่คือทันสวรรค์เพทภัยอันถูกประทานมาจากสวงสวรรค์แต่ไม่ว่าจะอย่างไรปวงชนทั้งหลายนั้นไม่ควรต้องรับเคราะห์ไปด้วยเจ้าสามนักเต๋าใช้น้ำเสียงที่นุ่มนวลขึ้นพวกเจ้าทั้งหมดจงลงไปจากภูเขาโทษทันจากสวรรค์ที่จักรพรรดิและราชครูไปตะแยมาไม่ควรจะถูกแบกรับโดยปวงชนจงไปและช่วยเหลือคนธรรมดาสามัญเหล่านั้นนอเท่าที่เจ้าทำได้ระหว่างที่เจ้าเดินทางช่วยเหลือผู้คนหากพบผู้เยาว์ที่มีหลักฐานดีก็จงนำมาและเพิ่มพูนทายาทแก่สามนักเต๋าเรา ตามท่านบัญชายอดฝีมือสามนักเต๋าทั้งหมดลงจากเขาเจ้าสามนักเต๋ามองขึ้นไปยังก้อนเมฆเหนือจักรวรรดิสานตินิรันดร์และถอนหายใจเรื่องนี้ไม่ควรถูกแบกรับโดยผู้คนทั้งหลายหากราชครูและจักรพันดิยังคงดื้อดึงที่จะมุ่งหน้าชนกำแพงสามนักเต๋าเราก็คงไร้ทางเลือกนอกจากเข้าไปเกลือกกลั้วกับโลกปุถุชน ฉินมู่ติดต่อผู้พิทักษ์ซ้ายและขวาเพื่อถ่ายทอดคำสั่งของเขาพวกเจ้าจงไปช่วยจักรพรรดิออกบรรเทาทุกข์และเก็บกักเมฆทะมึนบนท้องฟ้าเจ้าสามารถส่งศิษย์ลัทธิเราไปทางใต้เพื่อช่วยกำจัดธัญพืชที่แข็งตายและปลูกชุดใหม่ภัยพิบัติหิมะครั้งนี้คงทำให้ผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก ดังนั้นทำให้สุดความสามารถและช่วยเหลือผู้คนให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้อีกอย่างกำชับศิษย์ของเราให้ระแวดระวังในเมื่ออาจจะต้องมีจลาจลเกิดขึ้นอย่างแน่นอนท่ามกลางภัยพิบัติเช่นนี้โลกล่าคงไม่อาจสุขสงบได้อีกต่อไป ตามท่านบัญชาผู้พิทักษ์เซาหนิงหนิงเตาตาเฉลียงแล้วจึงกล่าวเจ้าวลัทธิศักดิ์สิทธิ์พอวกเราจะเข้าไปเช่าวยจักรดิในฐานะอะไรหากว่าจักรพรรดิแต่งตั้งตำแหน่งขุนนางแก่พวกเราพวกเราควรรับไว้หรือไม่ฉินมู่คิดอยู่ครู่หนึ่งช่วยเหลือจักรพรรดิด้วยตัวตนปกติของเจ้าและด้วยอิทธิพลอำนาจของลัทธิศักดิ์สิทธิ์หากจักรพรรดิแต่งตั้งตำแหน่งแก่พวกเจ้าก็รับมันไว้หากว่าจักรพรรดิสามารถรองรับราชครูได้เขาก็รองรับพอวกเราได้เช่นอกันไม่มีความจำเป็นต้องหวาดระแวงเขายั้งไปครู่หนึ่งแล้วกล่าวเสริมแม้ว่า โลกล่าจะตกอยู่ในความวุ่นวายสับสนผู้ฝึกวิชาเทวะที่เคยสูงส่งล้ำเลิศมาตลอดย่อมไม่เต็มใจที่จะมารับใช้ผู้คนสามัญธรรมดาแบบลัทธิมารฟ้าของเราราชครูเคยกล่าวว่าเขาสังหารผู้ต่อต้านได้กลุ่มใหญ่แต่ก็มีอาจฆ่าฟันจนหมดสิ้นหลังจากฆ่าไปกลุ่มหนึ่งก็จะมีอีกกลุ่มโผล่ขึ้นมา ค่ะ เคยคิดว่าราชครูเพียงแค่ล้อเล่นแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องจริงฉินมู่เงยหน้าและมองขึ้นไปยังเมฆมืดมัวบนท้องฟ้าและกล่าวด้วยรอยยิ้มอันไม่เชิงจะยิ้มหิมะและเมฆมืดได้สร้างภัยพิบัติอันอาจทำลายล้างประเทศชาติแต่พวกเขาก็ยังคงนั่งคิดว่าอะไรคือมารร้ายและอะไรไม่ใช่ไม่มีสักเช่าวขณะจิตที่พอวกเขาจะคิดช่วยเหลือผู้คนพวกเขาคงเคยชินกับการยืนอยู่บนจุดสูงสุดและรู้สึกว่าการลดตัวลงไปช่วยปวงชนนั้นคือการสบประมาทพวกเขาอย่างร้ายแรง ดังนั้นการทำเช่นนี้จึงกลายเป็นหนทางมารเขาส่ายหัวผู้คนเช่นนี้มีไม่ใช่น้อยและคงมีพวกหัวสุดโต่งในบรรดาคนเหล่านี้ที่จะฉวยโอกาสก่อกบฏหรือแม้แต่มุ่งโจมตีลัทธินักบุญสวรรค์ของพวกเราพวกเจ้าทั้งสองจะต้องระวังให้จงหนัก เจ้าลัทธิโปรดอย่ากังวลชื่อเสียงอันเกรียงไกรของลัทธิเรามิใช่ได้มาด้วยการจับสลากสามารถยืนยงจนบัดนี้ไม่ถล่มราบต่อพวกที่เรียกตนเองว่าฝ่ายเที่ยงธรรม สองผู้พิทักษ์โค้งคำนับแล้วจากไปฉินมู่จัดแจงตนเองและเงยหน้าขึ้นมองดูเมฆทะมึนเหนือจักรวรรดิสานตินิรันดร์ก่อนจะส่ายหัวแล้วกลับไปยังมหาวิทยาลัยจักรวรรดิฮู่หลิงเอ๋อกิเลนมังกรและราชามารตู้เถียนรออยู่บนเรือเหาะเรียบร้อยแล้วฉินมู่กล่าวพวกเราควรแวะซื้อข้าวของเทศกาลปีใหม่ระหว่างทางกลับหมู่บ้านข้าเกรงว่าข้าวของพวกนี้คงไม่มีเหลือแล้วในเมือง เขตมังกรด้วยจักรวรรดิสันตินิรันดร์ตกอยู่ในสถานการณ์คับขันข้าคาดว่าพ่อค้าที่นั่นคงมีน้อยลงมากราชามารตู้เถียนเงยหัวขึ้นมองดูท้องฟ้าแล้วหัวเราะในคอโลกของเจ้าดูถ้าจะเจอเรื่องร้ายหิมะหนักและเมฆมืดเหล่านี้คงคลี่คลุมไปทั่วเขตแดนของจักรวรรดิสันตินใช่ไหมล่ะฉินมู่ใจวุบไหวเล็กน้อยและเขาถามอย่างสุภาพใต้เท้าราชามารท่านมีความคิดเห็นส่งสูงส่งใด คุกเข่าและเลียเท้าข้าแล้วข้าจะบอกเจ้าราชามารตู้เถียนกอล่าวางท่ายโสโอหังฉินมู่ปลายตามองฮู่หลิงเอ๋อและนางก็เปิดแผงควบคุมในช่องอกของเทวรูปแปดแขนนางเข้าไปนั่งข้างในและควบคุมราชามารตู้เถียนให้คุกเข่าลงและแลบลิ้นออกไปเลียรองเท้าขาองค์ฉินมู่ราชามารตู้เถียนพลันร่ำร้องมันอย่างข้าได้อย่าไม่ได้หยุดนะหยุดก่อนข้าจะพูดแล้วข้าจะพูดฉินมู่ยกมือขึ้นฮู่หลิงเอ๋อปล่อยคันบังคับและราชามารตู้เถียนก็รีบกระโดดขึ้นมาเขาถุยถุยสองทีและไม่กล้าโอหังอีกต่อไปหลายวันมานี้ฮู่หลิงเอ๋อมีกลมากมายและใช้มอ อันปั่นป่วนราชามารตู้เถียนจนเขาเชื่องเขาตระหนักว่ามันฉลาดย่อมต้องอ่อนอ่อนยามมิอาจสู้ได้ ดังนั้นเขาจึงได้แต่ยอมทำตามปีศาจจิ้งจอกจะสั่ง ราชามารตู้เถียนยกมือขึ้นเช็ดปากของตนแล้วยิ้มหยันนี่คือวิธีการของเหล่าเทพและมิใช่เทพธรรมดาหากว่าร่างจริงของข้าจุติลงมาข้าก็จะช่วงใช้การโจมตีภูมิอากาศเช่นนี้เพื่อรุกรานและล้างบางเผ่าพันธุ์มนุษย์เปลี่ยนโลกนี้ให้เป็นตู้เถียนใหม่แต่ทว่าเทพยดาที่ใช้การโจมตีภูมิอากาศนี้ดูจะค่อนข้างเบามือเขามิได้ลงมืออย่างอำมหิตข้าคะเนว่าหิมะและเมฆเหล่านี้เพียงแต่เป็นคำเตือนเบาๆเท่านั้น คำเตือนฉินมู่ตกตะลึงแค่คำเตือนเบาๆคำเตือนเบาๆอาจจะสังหารผู้คนเรือนล้านเพราะพวกเขาจะไม่สามารถรอดพ้นฤดูหนาวนี้ไปได้เขาจมอยู่ในความคิดและจิตของเขาประวัตินึกถึงแดนโบราณวินาศด้วยองค์การของมารและเทพผู้คนแห่งแดนโบราณวินาศจึงถูกละทิ้งและถูกหยามหยันจากสถานที่อื่นทุกหนแห่ง หากมารและเทพไม่ตกตายก็จะมีแต่เรื่องร้ายไม่จบสิ้นฉินมู่กล่าวอย่างเย็นเยียบ ฮูหยินหากมารและเทพไม่ตกตายก็จะมีแต่เรื่องร้ายไม่จบสิ้นราชครูสันตินิรันดร์ยืนอยู่บนก้อนเมฆสูงลิ่วบนฟากฟ้าขณะที่มองไปยังเมฆแผ่นใหญ่ไพศาลเหนือจักรวรรดิสันตินิรันดร์และถอนหายใจอย่างสะทกสะท้อน หญิงสาวข้างกายเขาอาจจะกล่าวได้ว่าเป็นโฉมงามที่พบเห็นได้ดาษดื่นนางมิได้งามหยาดฟ้ามาดินแต่ก็มิได้อัปลักษณ์นางมีรูปโฉมที่มองสบายตาและเป็นหนึ่งในนางกำนันที่ถูกปูนบำเหน็จให้แก่ราชครูท่ามกลางนางกำนันเหล่านั้นมีนางเพียงผู้เดียวที่กลายเป็นภริยาของเขาความคิดขององค์หญิงงอผู้นี้ก็เฉียยบคมเมื่อนางถามฮูจุนมิได้กลับไปคราวนี้หรือเพราะว่าท่านคิดว่าจักรพรรดิจะสามารถแก้ไขภัยธรรมชาตินี้ได้ ต่อให้จักรพรรดิมิอาจแก้ไขแต่ก็จะต้องมีผู้คนที่แก้ไขให้เขาได้ไม่มีความจำเป็นที่ข้าต้องกลับไปราชครูสันตินิรันดร์แย้มยิ้มพวกเราไปนครหยกน้อยกลางฟากฟ้ากันดีกว่า